นี่ปูคงใหญ่ไป มาให้ดีโดยก็มิชา ปลาขะแยงนี่คือสิคือบื้นขึ้นมาแต่พุ่นเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Damเมืองชนเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวดำสิพาพี่น้องไปเลาะลำห้วยนำกันเนาะ ลำห้วยหรือว่าคลองน้ำเนาะ บ้านบ่าวดำเอิ้นลำห้วยเนาะมื้อนี้บ่าวดำสิไปกลางหมอกเนาะพี่น้อง เพราะว่า ฝนตกลงมาแล้วน้ำห้วยมันก็ไหลมันหลวงแล้วเนาะพี่น้องคือมันไหลตลอดเลยแล้วบัดนี้ฝนบ่ตก สองสาม วันมันก็สิขาดว่างบ่อนใดมันเลิกก็สิมีน้ำขังอยู่แล้วบ่าวดำคิดว่า ปลาคือสิ ขึ้นมาบ่ทันวิทย์เนาะพี่น้องเพราะว่ายามนี้ปลาจะขึ้นมาไข่อยู่ไหนาเนาะแต่ว่าไหนายังบ่มีน้ำเนาะ ก็น่าสิขังอยู่ตาม วังห้วยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องสิไปกลางหมอกเนาะเนาะพี่น้องอันนี้เป็นลำห้วยเนาะ นี่ครัวเนาะครัวที่ว่าดังๆตลอดนะ โอ้งามขนาดผมไม้แท้พี่น้อง ตามแคมทาง <coughs> สิเลาะลงไปทางใต้เนาะพี่น้อง ทางข้างก็จะเป็นนาเขาเจ้าเนาะ ทางแคมเขาเจ้าก็จะปลูกกอไผ่ใส่เนาะ คือตัวนี้เป็นกอของบ่อดำเนาะคืออีพอปลูกเมียนแต่ก่อนเนาะ มีทั้งกอไผ่เกิดตามธรรมชาติแล้วก็กอไผ่ปลูกใส่เนาะพี่น้อง ว่ากั้นบ่ให้ดินเจือน นี่น้ำก็ยังไหลแห้งอยู่เนาะ นี่พี่น้อง ก็ไหลประมาณนี้เนาะแต่ว่า กลางมองบ่ฮู้ว่ามันสิ อยู่หรือบ่เนาะ ยันแต่มองไหลไปน้ำน้ำ นี่พี่น้องวังตัวนี้แหละบ่ดำสิใช้ เพราะมันเป็นวังใหญ่นะเนาะ แต่เก่าก็ใส่เบ็ดเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดฉีด เบ็ดที่ว่าเรา เฮ็ดเป็นขั้นเนาะ มีไหมมีเปล่าก็ เดี๋ยวลองบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวลองบ่เนาะพี่น้อง คันบ่ได้ว่างนี่ก็ย้ายไปว่างใหม่ มันมีหลายว่าง มองก็มองแต่น้ำท่วมเนาะ ช่วงนี้ใส่หม้องไปก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกลางสำนีก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> เพราะว่ามันมีไหมลายนะมันกลางไปบ่ได้เดี๋ยวสิไหลออกมาเนาะไหลจาก ปลานะออกมาใส่ ถ้าสิมีปลานี่มาเบิ่งพร้อมกันเนาะ ยันแต่บ่ได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เนาะพี่น้อง หาว่างมา บ่มีซะเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาวังตัวใหม่เนาะ คันถ้าบ่ได้แท้ๆก็สิเอาแห่ไปหาตึกเอาเนาะบัดนี้ เพราะว่ามัน เฮากางมองมันใหม่มันค่อนข้างลายเนาะเฮาก็บ่กล้าสิว่ากางเข้าไปไกลๆยันมอง มันสิยุ่งเนาะคันถ้าว่าใหม่ลายเวลาไหลใหม่มันสิไหลออกมา เดี๋ยวไปเบิ่งวังใหม่กันเดี๋ยวไปตึกแห่กันต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ มองนี่มันบ่ถึกแล้วเนาะได้ปลาตัวเดียวกินนี่ก็ นี่ทิมมันนี่ก่อนเนาะพี่น้องมองประมาณนี้ เดี๋ยวเอาแห่ไปต่อเนาะ เดี๋ยวลองมันก็เนาะพี่น้องบาตะบิดสิเป็นจังได ถึกอยู่บ่ <coughs> แห่บ่ตึกด้นแล้วเนาะ บิดนะพี่น้อง นี่แต่มันยินนี่นะ โอ้มีใหม่ มีใหม่พร้อมเนาะ มีปูมีปลาอยู่บ่ อ้าทมีแต่ใหม่ แต่ใหม่เนาะ ใหม่เต็มเลย นี่ก็ปูตัวเดียว นี่ปูคงใหญ่ไป มาให้ดีโดยก็ไม่ใช่ ปูกับกระปูยังอ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ปลาเค็งไงเนาะ ปลาเค็งหน่อยแน่เนาะ เดี๋ยวไปวังทัดไปอีกเนาะพี่น้อง มันก็สิเลี่ยนกันขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องมันก็เริ่มสิเป็นตาทีนแล้วบัด เทิงขึ้นไปนี่ก็สิเป็นตาทีนใหญ่ที่บ่ดำเคยถ่ายลงเนาะ นี่ตัวนี้ก็เป็นวังอีกเนาะสิตึกอยู่ข้างนี้อีกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งวังต่อไปเนาะพี่น้อง คือวังนี่เนาะป้ายป้ายของวังมัน มันสิยาวๆขึ้นมาบัดนี้สิตึกอยู่นี่เห็นปลาบ่อนเนาะกิน ได้แล้วเนาะพี่น้องตัวหนึ่ง ได้กระปู บ่ได้ป้ากระตึกเอากระปูนั่นแหล้วเนาะพี่น้องนี่ <coughs> เออมีแต่กระปูอ่อนๆเนาะกระปูยามนี้ ปูบกแข็งเนาะกระปูบกแก่ แต่ว่าโค้งเพิ่นใหญ่ นี่โค้งเพิ่นเนาะ นี่เนาะพี่น้องทางล่างบ่อดำก็จะเป็นตาดหินเนาะ เป็นตาดหินแล้วก็จะมีน้ำไหลเนาะ น้ำไหลเนาะคือว่ามันเป็นห่วยห่วยแล้ววันนี้มันมีหินสูงเนาะพี่น้องหินสูงแล้วแบบนี้ น้ำสิเสาะดินทั้งเทิงไปหมดแล้วมันสิเป็นตาดหินแบบนี้เนาะ แล้วน้ำสิไหลคันถาฝนตกแห้งมันก็สิลาด ลาดแถวนี้หมดเลยเนาะ สิไหลเป็นบ่อลินเนาะพี่น้องเด็กน้อยเขาเจ้าก็จะมาลินเนาะแต่ก่อนบ่ดำเคยเป็นเด็กน้อยก็ได้มาลินอยู่นี่เนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็ไล่สำนีก็มีคนมาหลินเนาะแต่ว่าคู่มือเด็กน้อยคู่มือนี่เขาเจ้าก็มีหลายอย่างที่เขาเจ้าหลินเนาะบ่คือแต่ก่อนเนาะคือสมัยบ่ดำแต่กี้เนาะบ่มีแนวหลินบ่มีโทรศัพท์บ่มีหยังเลยเนาะแต่กี้แม้แต่รถคันน้อยๆสิหลินนี่ก็บ่มีเนาะพี่น้องพ่อแม่ก็บ่มีเงินซื้อให้เนาะแต่กี้ก็มีแต่มาหลินแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้องหลินตามตาดหินตามน้ำไหลมาขวดดินเนาะพี่น้องขวดดินแกนดินดากที่ว่ามันเหนียวๆเนาะแล้วก็มาปั่นควายปั่นงัวปั่นทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องปั่นผักปั่นหยังนี่แล้วเนาะตามภาษาเด็กน้อยตะกี้เนาะดินพี่น้องบ่ได้เนาะบ่ถืออีหลีล้อเนาะปลามันก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องตั้งพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตามห้วยตามคลองบ้านเฮาเลยเนาะ <coughs> เดี๋ยวไปหาแนวใหม่กินเนาะ <coughs> ปลากระเดิดเนาะพี่น้องแต่ก็พอแกล้งอยู่ดอกทำครอบครัวบ่ดำเนาะครอบครัวน้อยๆสองคนสามคนสี่คนพ่อแม่ลูกเนาะเพราะว่าต้นต้นเสาร์กับต้นเถียงจะกินแยกกันกินเนาะเพราะว่าแม่ก็ไปตลาดเพิ่นก็กินอยู่ตลาดแม่น้องนิ้วก็กินกับครอบครัวเพิ่นสาวทิพย์ก็กินกับสาวตายอยู่เพื่อนเนาะบ่ดำก็อยู่กับแม่นิชาอยู่นะโอ้มีแต่ก้อนหินน้ำลายพี่น้องมีแต่น้ำไผ่เนาะเพราะว่าแถวไก่นี่มันมีแต่กอไผ่แล้วก็ปลาน้ำนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นวังที่ซองเนาะที่บ่ดำขึ้นมาตึกตัวนี้เป็นวังหินหลุมเนาะเขาเจ้าจะเอิ่นว่าวังหินเนาะพี่น้องชาวบ้านแถวนี้วังหินหลุมวังหินเทิงเนาะทางนี้จะเป็นวังหินเทิง <coughs> บ่ดำตึกไปตรงใดก็ได้สองสามโตเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องป่านี่ปลาขะแยงขะแยงเนาะเนาะบ่ได้หลายดอกเนาะพี่น้องเมื่อแกงใส่ผักใส่หญ้าก็พอได้กินเลย นี่ตัวที่สี่มันจะขึ้นมาขึ้นมาอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำไหลน้ำไหลแล้วเพิ่นจะบื้นขึ้นมารินน้ำเนาะแถวนี้จะอยู่ประมาณแถวนี้ถ้าแถวหลุมมันคือเห็นอะไรเนาะตึกขึ้นมามันก็บ่ถือปานใดคือแถวนี้ก็จะพอได้คันถ้าว่าดูตึกหลายๆเถือเอาเนาะนี่อันนี้น้ำมันจะขอยยามนี้เนาะฝนบ่ได้ตกสี่ห้ามื้อแล้วเนาะมันก็จะเหลือแต่ส่ำนี้เนาะ นี่แหละเนาะพี่น้องชีวิตบ้านนอกเขาเนาะจะหาอยู่หากินแบบนี้เนาะแต่ก็อยู่ก็ของอยู่ของกินก็หาก็ลำบากแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ก็อยู่ม่วนเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันก็บ่ได้วุ่นวายอิหยังแต่ยามอยากแล้วก็หาอยู่หากินเนาะยามเวียกเฮาก็เฮ็ดเวียกคืออันนี้เฮายังบ่ได้ดำนาเนาะก็มาหาแบบนี้เนาะทำกินอันนี้ตอนเช้าเนาะพี่น้องประมาณแปดโมงเนาะตื่นมาตอนเช้ามาหากินเช้าก่อนปลาขะแยงปลาขะแยงนี่คือสิคือบื้นขึ้นมาแต่พุ่นเนาะพี่น้องมาแต่เดินไปเฮวเนาะที่บอลบอลบ่ดำไปตึกหรือว่าไปเอาเหือแต่ก่อนพุ่นคือหัวตัวนี้จะลงไปต้นใส่ใส่เดินตัวนั้นเนาะแล้วมันจะบื้นขึ้นมาเวลาฝนตกแล้วน้ำลงไปหอดเนาะโอ้มันจะใบไม้เนาะนี่แหล้วเนาะพี่น้องภาพบรรยากาศที่ห้วยหองเนาะที่บ้านของบ่าวดำเนาะก็มีตาดหินมี <coughs> ห้วยเป็นคลองที่ว่าน้ำไหลเนาะพี่น้องตะกี้มันก็เป็นโศกบ่ใหญ่ดอกซ่าได้ยินนั่นผู้ใหญ่เขาเจ้าเว้าเนาะตะกี้แต่ว่าต่อไปก็เริ่มเสาะออกเสาะออกแล้วก็กว้างออกกว้างออกเนาะพี่น้องก็เป็นบ่อนหาอยู่หากินให้ <coughs> ประชาชนเนาะพี่น้องก็ชาวบ้านแห่งนี้เนาะก็หลายๆคนก็มาหาอยู่หากินตามห้วยตามนี้แหละก็พอได้กินมันก็เป็นมีหน่อไม้สิมีเห็ดมีปลาเนาะพี่น้องมีปูมีปลาแหละเนาะก็ยามฝนตกน้ำหลวงเขาเจ้าสิมาตรงอยู่นี่ตรงตามตาดหินนี่เนาะทางเทิงก็สิเป็นห้วยยาวขึ้นไปเลยคันถ้ายามแล้งน้ำก็จะบ่บกเนาะแถวเทิงบกกะแต่ว่าสิยังเหลือสิบ่แห้งเนาะพี่น้องก็เราสามารถไปหาตึกแหแล้วก็งมเอาได้เนาะเพราะมันเป็นหินถ้าเราตึกหาวมันก็สิบ่ได้หรือว่าใส่เบ็ดใส่กางเนาะยามแล้งก็ได้เนาะแถวนั้นก็นี่เนาะพี่น้องภาพบรรยากาศนี่ก็สิประมาณนี้เนาะสิ่งที่บ่ดำได้มื้อนี้ก็เนาะนี่พี่น้องก็บ่หลายเนาะปลาโอ้ยไปเลยปลาก็กระปูเนาะพี่น้องก็พอได้แกงได้หม้อแกงหน่อยหนึงเนาะก็ครอบครัวซ้ำครอบครัวบ่ดำก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะซั่นมาแกงใส่ผักเนาะก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องหากินตามบ้านเฮาเนาะก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกเนาะเพราะว่ามันก็เป็นห้วยบ่ใหญ่เนาะก็พอได้เลี้ยงครอบครัวได้คาบหนึงว่าซั่นซะเนาะก็บัดนี้ก็บ่ดำก็สิได้กลับแล้วเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ถ้าพี่น้องมีคำแนะนำดีๆแนวใดให้บ่ดำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้องเด้อ